ทุกคน อันนี้ครั้งที่สอง
มาที่วัดกันนะคะเรามาดูว่าเขาทำอะไรบ้าง
คนเริ่มน้อยลงแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดู ตอนนี้เรามาประมาณ บ่ายสอง บ่ายสองเนี่ย โดยปกติแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นเมื่อวานนะคือไม่ได้คิวเลย เพราะว่าคนเยอะมาก แต่วันเนี้ย บ่ายสองคิดว่าน่าจะยังพอมีคิวเหลืออยู่ แล้วเราเดี๋ยวลองไปดูตรงนี้กันว่าเขาต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ ไป ดูเนาะ บรรยากาศของคนที่เขานั่งรอ
182 183 184สีเหลือง 84สีเหลืองค่ะ 84 85 86สีเหลือง
ขอโทษนะคะ จุดตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไหว้พ่อแก่เพชรฉลูกันนะคะ เราไหว้พ่อแก่เพชรฉลูกันด้วยธูป7ดอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา เสี่ยงเซียมซีกันนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้เราขออนุญาตไหว้พ่อแก่ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงเซียมซีกันว่า วันที่2พฤษภานี้เนาะเผื่อเราจะมีโชคร่วมกันนะคะ ใครได้ดูคลิปนี้นะ ได้เลขอะไรคะ เลข5ค่ะทุกคน5นะคะ เดี๋ยวเราจะเสี่ยงอีกหนึ่งเลข ทุกคน อันนี้ครั้งที่2เหมือนเดิม เป็นเลขเดิมนะคะทุกคน
นี่วิดีโอยังไม่ได้คัดเลยอะ
เลขเดิม ฮะ
วิดีโอต่อเลยอะ
จริงอะทุกคน เฮ้ยสุดยอดเลยค่ะ สาธุ 55ขำอย่างเดียวนะคะ ใครมาที่นี่คือมีความสุขอย่างเดียวเลย 555 เลย
บ่ายไม่มีรถน้ำมนต์นะครับ ให้มาวันพรุ่งนี้500ถังนะครับ แต่ทางวัดจะมีถังน้ำมนต์ให้นะพี่ เอาขวดไปกรอกได้ครับในโอ่งนะครับ
เอาเหรอคะ มาจากที่ไหนคะเนี่ย
ที่บางบัวทองเอง
อ๋อ
มา 7 โมงมาถึงที่8 โมงครึ่งยังไม่ได้คิวเลยเขานอน
ปิดหน้าก็จำได้แล้วค่ะ
จำเสียง
ขอบคุณมากค่ะ
จำเสียงได้
เอาจำเสียงได้ มานอนนี่เหรอคะ
ยังไม่รู้เลยก็บ่ายไม่ได้อ่ะเพราะว่านอนบนศาลานอนในรถอะไรกันอย่างเงี้ย
แล้วเขานอนกันตรงไหนล่ะมันไม่มีจุด
แล้วพระอาจารย์แจ้ก็ประกาศแล้วว่าพรุ่งนี้แค่500ถัง
ใช่ค่ะถ้าไม่อยู่เนี่ยคงไม่ได้ง่ายๆแน่เลยแล้วมาแล้วอะ
โอ้นั่นแหละสิ
ถ้าเรามีโอกาสนอนได้นอนเถอะเนาะ
แล้วค่าครูแล้วแต่เราจะทำบุญนะคะ อันนี้คืออาบน้ำมนต์แต่ส่วนสักยันต์ศกสักยันต์นี้พระอาจารย์ท่านจะเปิดให้ ลงคิวหลังเที่ยงคืนไปแล้วของวันต่อวันเป็นวันพรุ่งนี้วันนี้ แล้วก็เป็นวันรุ่งขึ้นก็คือหลังเที่ยงคืนให้ลงคิวได้
ลงคิวนี่ยังไงคะแบบ
นะ คือลงคิวจะมีที่มาที่วัดนะคะ จะมีสมุดให้ลงคิวอยู่ตรงที่หน้าตู้วัตถุมงคลทางขึ้นศาลานะคะ แล้วก็จะมีบัตรคิวให้หยิบ ถ้าสมมติว่าถ้าใครลงคิวคนที่หนึ่ง ลงชื่อแล้วชื่อถ้าลงชื่อแล้วคิวที่หนึ่งปุ๊บเราก็ต้องหยิบบัตรคิวด้วย คิวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ต้องรอจนกว่าที่พระอาจารย์ท่านจะเปิดวัดคือตอนเช้าเลยนะคะ
ครับ
นะมาโสมาเลไว นะ มาอุมาอาอุนะ มาอุมาอุมาอุมานะมหาอปาจากานะมาอาจารย์อาจารย์อาจารย์มาอุปาจา เทวนะมหา มาเลไว
ทุกคนค่ะเนื่องจากว่าพระอาจารย์เนี่ยมีกิจที่จะต้องช่วยเหลือ สังคมหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือทำรถกู้ภัยแล้วก็หลายๆอย่างที่ท่านทำเราก็เลยว่าวันนี้นะคะรายการของเราได้มาร่วมถ่ายทำเราก็เลยจะขออนุญาต ทำบุญ ให้กับท่าน เผื่อท่านจะไปทำอะไรก็คือตามที่ท่านเห็นสมควรแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟทางวัด